สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ สี่ เดือน สี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาส มามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็พอมาดูผลออกสำหรับวันที่สี่เดือนสี่นะครับ ลาวพัฒนาออก ห้าศูนย์สี่ สี่สี่ห้า นะครับห้าศูนย์สี่ สี่สี่ห้านะครับ ส่วนเลขล่าง ที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับก็จะเป็นหลักแสนแล้วก็หลักหมื่นนะครับออกห้าศูนย์ ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็ออกคือหลักพันกับหลักร้อยนะครับออกสี่สี่ ส่วนสามตัวนะครับออกสี่สี่ห้านะครับสองตัวก็สี่ห้านะครับ กับแนวทางของผมก็ถือว่าเลขเด่นหลุดนะครับเลขเด่นหลุด ตัวประกบก็จับไปที่แปดสี่ นะครับแต่ว่าผมจำไม่ผิดผมได้พูดไปในคลิปหรือเปล่าว่าให้เบิ้ลแปดแปดสามสามสี่สี่มีไหมผมว่าผมว่าผมพูดนะ นะครับแต่ว่าเลขเด่นมันแปดแปดสามสามอยู่แล้วผมจับให้แปดแปดผมก็เลยบอกว่าอีกตัวหนึ่งก็คือสามสามแล้วก็พูดไประวังสี่สี่ เนาะ แต่ว่าผมไม่ได้เขียนให้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับวันนี้ก็ ถือว่าหลุดนะครับ ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เดินมากี่วันแล้วเนาะ วันนี้ก็ หลุดนะครับ แนวทางมันก็บางทีมันจะเข้าสองหรือสามวันนะมันจะหลุดครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดเดือนสี่ศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้วันที่หกวันอาทิตย์เนาะนะครับผมลงคลิปวันที่หก นะครับแต่ลาวพัฒนาออกวันจันทร์วันจันทร์วันที่เจ็ดนะครับ นะครับลาวพัฒนา ครับผมก็พูดไปแล้วนะครับต้นคลิปนะครับแนวทางของผมก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับเราไม่ทราบหรอกนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ก็แค่วิเคราะห์นะครับหยิบตัวเลขผลออกมาวิเคราะห์นะครับหาเลข ที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับก็มาลงแนวทางให้นะครับ การที่นำแนวทางไปใช้นะครับมันก็มีความเสี่ยงนะครับ คำว่าความเสี่ยงมันก็มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ในการเสี่ยง เรามาดู ชุดวินวันนี้นะครับ ชุดวินวันนี้ผมให้ สองเจ็ดสี่หกเก้า สองเจ็ด สี่ หกเก้า ครับ นี่คือชุดวินนะครับ ส่วน ตัวเจาะ ขอไปกับเลขเด่นก่อนเนาะเลขเด่น ตำแหน่งที่ผมให้ก็คือเลขสองกับเลขเจ็ด ตำแหน่งเลขตัวเดียว ก็คือเลขสองนะครับ ครับตำแหน่งตัวเดียวที่ผมเน้นให้ก็คือเลขสอง นะครับตัวรองก็คือเลขเจ็ด ครับเรามาดูผมจะเจาะให้นะครับก็เจาะในชุดวินนะครับก็ไม่ได้ เอาออกจากชุดวินเลยนะครับ ก็จับที่ สองสี่ สองหก แล้วก็สองเจ็ดนะครับผมไม่ได้จับสองเก้านะครับ แต่ผมคิดว่าผมระวังเลขแปดงวดที่แล้วแปดมันไม่มาเนาะนะครับมันอาจจะย้อนหลังก็ได้ ฉะนั้นผมก็จะจับให้ชุดกันไว้ชุดหนึ่งก็คือ สองแปดแล้วกันเนาะผมเขียนไว้ข้างหน้าแล้วกัน นะครับ สองแปด สองสี่ สองหก สองเจ็ดนะครับซึ่งสองแปดเป็นตัวกันนะครับตัวหลักๆที่ผมเน้นให้ ผมคิดว่า สองเจ็ดมันจะมาด้วยกันหรือเปล่าชุดวินไอ้เล็กเด่น ผมเน้นในสองชุดนี้นะครับ ชอบมากที่สุดก็คือ สองเจ็ด ส่วนสองหกชุดรองนะครับ อันนี้ก็กันไว้สองชุดนะครับชุดรองชุดนี้นะครับสองหกสองเจ็ด เล่นสองหกก็ระวังสั่งไอ้สองเก้าด้วยนะครับเพราะว่าเก้ามันมีตุดไอ้ติดอยู่ในชุดวินอยู่ เรามาดู สามตัวนะครับสามตัวจับให้สามชุด สี่เจ็ดสอง หรือสี่สองเจ็ดก็ได้นะครับ สี่ แปดสอง แปดสองหรือสองแปดก็ได้นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งผมจับให้ที่ หก เจ็ด สอง ครับสามชุด สำหรับแนวทางลาวพัฒนา ครับเน้นได้ที่สองเจ็ดนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับก็มาทวนกันอีกรอบสำหรับวันที่เจ็ดเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับชุดวินสองเจ็ดสี่หกเก้า สองเจ็ดสี่หกเก้านะครับส่วนเลขเด่น ผมให้ที่สองกับเจ็ดนะครับเน้นให้ที่เลขสองตำแหน่งเลขตัวเดียวที่ผมเน้นให้ประจำก็คือเลขสองนะครับ ส่วน ตัวเจาะ นะครับตามหลักแล้วผมเจาะให้แค่สามชุดนะครับมีสองสี่ สองหก แล้วก็สองเจ็ดนะครับสองสี่ สองหกแล้วก็สองเจ็ด นะแล้วก็ สองแปดนะครับผมเอาเลขเด่นแล้วก็กันงวดที่แล้วนะครับเลขเด่นมันไม่เข้าเนาะเลขแปด ฉะนั้นผมก็เลยจับสองแปด งวดที่แล้วก็จับสองแปดเหมือนกันนะครับเพื่อออกย้อนหลังนะครับ ก็เป็นแค่ตัวกันนะครับ ส่วนใครที่จะเล่นเลขเบิ้ลนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับเลขเบิ้ลก็ สองสองเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็เอาเลขเด่นสองตัวมารวมก็ไอ มาเบิ้ลนะครับ แต่น้ำหนักก็มีสองสองกับเจ็ดเจ็ดนะครับ แต่ผมไม่ได้เขียนให้เนาะนะครับเป็นจะเล่นก็นำไปใช้แต่ผมคิดว่าวันนี้ มันไม่น่าจะมาเบิ้ลนะครับ วันจันทร์ส่วนใหญ่มันจะเป็นเลขพี่น้องมากกว่า นะครับมันเบิ้ลเพราะว่ามันเบิ้ลไปแล้วไม่ใช่แล้วนี่มันเบิ้ลแล้วงวดที่แล้วก็สี่สี่แล้วมันจะเบิ้ลต่อหรือเปล่า ถ้าเบิ้ลต่อก็คือสองสองนะครับแปดแปดตัวเก่า เจ็ดเจ็ด พูดไปเลขมันก็เยอะเอาเท่าที่ผมลงแนวทางให้นี่แหละนะครับเบิ้ลสองสองเจ็ดเจ็ดพอนะครับ หรือใครไม่มั่นใจจัดเลยนะครับชุดวินนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บไว้อีกครั้งนะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่เจ็ดเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ